สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนเด้อจ้ะสำหรับผู้ใดที่เห็นคลิปนี้เด้อจ้าพี่น้องนะคะกำลังมีปัญหาเหล่านี้อยู่ไหมนะคะหนึ่งผิวหมองคล้ำเป็นสิวเด้อจ้าพี่น้องหน้ามันนะคะหรือรอยดำรอยแดงจากสิวอ่าหรือว่าผิวแพ้ง่ายนะคะ หรือกระบ่จ้าพี่น้องนะคะ หรืออย่างอีกอ่ะนะปัญหาบนใบหน้านอกจากฝ้านะคะฝ้าแค่ลบเลือนฝ้า คันหากว่า เมื่อนี้ลูกค้ามีปัญหาเหล่านี้นะคะพี่แนะนำสบู่ตัวนี้ค่ะ สบู่ตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องของนะคะทำให้ผิวใสค่ะพี่น้องนะคะ แล้วก็เรียบเนียน เหมือนลดการอักเสบของสิวต่างๆ ที่เป็นสิวเนาะ สิวเกิดจากหน้ามันค่ะพี่น้องนะขนาดหายมันสิวกับสิยุบจ้าพี่น้องหรือแต่งหน้าบ่จ้า ถ้าเพื่อนๆที่มีปัญหาบนใบหน้าเฉพาะหน้ามันเป็นสิวมาทั้งนี้นะจ้าพี่น้องรูขุมขนกว้างผิวหมองคล้ำนะจะเอารีวิวให้พี่ดูนะ นี่ตอนก่อนหน้านี้ที่พี่ขายของตากแดดจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ตอนตอนที่พี่ใช้สมุนดานะ แล้วตอนที่นี่ถ้าเป็นสิวเวลาเป็นสิวผดพี่นี่จะเป็นสิวประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ เวลาเจอเหงื่อหรือมลภาวะอะไรอย่างเงี้ย พอพอล้างได้แค่ประมาณเจ็ดแปดวันจะหน้าใสนะคะ อันนี้ใช้ไม่เกินเจ็ดแปดวันค่ะ หน้าใส ใสแบบนี้ค่ะ สิบวันนี้เห็นชัดเจนเลยว่า นี่จากค้ำๆผิวกลับมาเหมือนเดิมแล้วค่ะ นะ ผิวอิ่มน้ำแล้วค่ะ นะ สบู่จะเป็นประมาณนี้แปดสิบกรัมค่ะเพื่อนๆ ส่วนผสมทั้งหมดนำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็ไม่มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้น ไม่ต้องกลัวเลยว่าเลิกใช้แล้วจะเป็นไร แต่แนะนำค่ะ เพื่อนๆใช้แล้ว เพื่อนๆจะติดใจค่ะ พี่ป้านะอาสิติดใจแล้วจ้าพี่น้อง ผู้ใดได้ใส่ค่ะ สิซื้ออีกซื้อซ้ำแน่นอน เพราะว่าของมันใส่ดีอีหลีจ้ะ นะ ใส่ได้ทั้งครอบครัวตั้งแต่เด็กน้อยอายุอันที่ว่าเป็นสาวอ้อๆก็ใส่ได้ ผิวแพ้ง่ายก็ใส่ได้จ้ะ นะคะ สูตรอ่อนโยนจ้ะพี่น้องนะ ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใส่ได้ โรงงานนี้ผลิตมา หลายปีแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นรับสร้างแบรนด์จ้ะพี่น้อง อ่ะ ข้อยไปส่องหาโรงงานพ้อๆโรงงานนี้ข้อยเลยมักสูตรนี้ เขาเอาลองมาใส่ข้อยเป็นสิวนำโตจ้ะ ผู้ใดมีสิวตามโตบ่นะ มาเอาไปลองใส่เบิ่งเด้อพี่น้องนะคะ สนใจก็สั่งซื้อสอบถามได้ ส่งทุกวันขายจริงส่งจริง รับตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทั่วประเทศนะ ลงทุนแค่ก้อนละหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาท ค่าส่งห้าสิบพี่น้อง เปิดบิลสิบก้อน หนึ่งพันห้า ห้าสิบบาท ถ้าขายปลีกได้ห้าร้อยมิลลิลิตรตั้งแต่สามสิบก้อน ใครอยากลงทุนเยอะก็เอาไปลองใช้ก่อน มาดูเรทค่อยมาขายด้วยกันเนาะ ใครที่สนอยากทำด้วยกันรับจำนวนมากนะคะ ผู้ใดที่อยากมีรายได้มากขึ้น บอกเลยจับมือทำไม่ทิ้งไม่เท ทำให้ทุกคนขายดีขายปังได้แน่นอนค่ะ จากประสบการณ์ที่พี่เคยขายของออนไลน์มามากกว่าสองปีนะ ลงทุนหลักหมื่นได้กำไรหลักหมื่นนะคะ ลงทุนหลักพันสามารถต่อยอดให้มันมีทุนได้เยอะ แล้วก็ขายดีขายปังขายหมดไม่พอขาย เอาประสบการณ์ตัวเองมาสอนทั้งนั้นค่ะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าเอาเงินน้อยมาแลกเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านกันค่ะเพื่อนๆ ไม่เคยทำก็ต้องเรียนรู้ลงมือทำ วันนี้อย่ามีข้ออ้างค่ะเพื่อนๆ เวลามันผ่านไปแล้วผ่านไปเลยเอาคืนมาบ่ได้เด้จ้าพี่น้อง ลูกก็ต้องกินเฮาก็ต้องกิน พ่อแม่ก็รอใช้เงินอยู่จ้า เจ้าหนี้ก็รอทวงหนี้อยู่หั่นล่ะ จักเฮาก็ต้องหาใช้เขาจ้าพี่น้อง ผู้ใดบ่ทวงก็ดีไป บ่มีผู้ใดบ่มีปัญหาดอกจ้า เราต้องหาทางออกให้ได้จ้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายมาเรียนรู้ดูก่อน เดี๋ยวพี่จะ แบ่งปัน วันนี้ก็แบ่งปันคาถาเงินล้าน ส่วนคาถาเงินล้านก็คิดบวกได้แล้วจ้าพี่น้อง สั่งซื้อสอบถามได้ที่ Facebook นะคะ นิตยากรโสภาทักมาหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง